เหล่าผู้คนที่หลงใหลในอนิเมะเมื่อพวกเขาเติบโตขึ้นมา จึงได้ทำตามความฝันของตนเอง ในการเข้าทำงานในวงการอนิเมะและสิ่งที่พวกเขาได้พบก็คือ ดินแดนแห่งความฝัน ผู้กำกับอนิเมะในเวลา ตอนที่กำลังจะไปคุยงาน ก็ต้องทำตัวเบียวๆ ให้เข้ากับนักเขียนคนนั้น เพื่อที่จะได้ตีสนิท เวลาขอทำการดัดแปลงนู่นนี่นั่น จะทำได้อย่างง่ายดายเหล่า animator ที่ได้วาดรูปการ์ตูนที่ตนเองชื่นชอบตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน และเมื่อเกิดเหตุการณ์อุบิเหตุทำให้ต้นฉบับเสร็จช้ากว่ากำหนด จะต้องมีคนหนึ่งคนคอยทำหน้าที่ในการซิ่งรถนำต้นฉบับเหล่านั้น ไปส่งให้ทันเส้นตายที่ถูกกำหนดเอาไว้ โดยมีเหล่ารถตำรวจนับสิบคัน วิ่งไล่ตามมาติดๆเป็นไงล่ะครับก็จะได้อนิเมะหนึ่งตอน ต้องผ่านความยากลำบากอะไรมาบ้าง อนิเมะที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนทำอนิเมะเป็นความ real life ที่ทำออกมาให้ดูเหมือนเป็นสิ่งที่สนุกสนานร่าเริง เพราะมันเป็นเรื่องราวของ